สวัสดีค่ะ ชื่อวิวนะคะ ปัจจุบันนะคะเป็นพยาบาลพาร์ทไทม์นะคะทำงานเกี่ยวกับการฟอกเลือดผู้ป่วยไตเทียมนะคะ อะไรที่ประทับใจจากคลาส FLMC นะคะ ก็อยากจะบอกว่าประทับใจทุกเรื่องเลยนะคะ ในเรื่องแรกก็คือเรื่องของเนื้อหานะคะ ซึ่งเนื้อหาเนี่ยครูส้มแบบสอนเข้าใจง่ายมาก แล้วก็จัดเต็มแบบทุกๆอย่างทุกๆ รอบด้านอสังหานะคะ ก็คือจากคนที่ไม่มีความรู้เป็นศูนย์เลยเนี่ยสามารถมีความรู้ทางด้านอสังหาแบบผู้เชี่ยวชาญได้ โดยครูส้มเนี่ยสอนจากประสบการณ์โดยตรงมากกว่า 10 กว่าปีที่ครูส้มสั่งสมมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาดต่างๆ ก็แบบนำมาสอนเราทำให้เราไม่ต้องผิดพลาดซ้ำได้อีกค่ะ แล้วก็อีกอย่างนึงที่ประทับใจมากๆนะคะ ก็คือกลุ่มของพวกเรานะคะ ซึ่งมีรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีรุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยค่ะที่ทำแล้วได้ผลลัพธ์ก็มาแชร์กันนะคะ เป็นแรงที่คอยผลักดัน แล้วก็กระตุ้นให้เราทำให้ได้อย่างนั้นจริงๆอะค่ะทำให้เราแบบสามารถพยายามทำให้ได้ไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะคะ ถ้าให้เทียบมูลค่าราคาคลาสนะคะ จะบอกว่าแทบจะเทียบมูลค่ากับเงินที่จ่ายไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าเงินที่จ่ายไปอะค่ะ ตอนแรกรู้สึกว่าโหแพงมาก เราต้องแบบทำงานตั้งกี่เดือนกว่าเราจะสามารถหามาจ่ายค่าคลาสนี้ได้นะคะ แต่พอได้เรียนแล้วรู้เลยค่ะว่าราคาที่เราจ่ายไปอะค่ะ เทียบไม่ได้กับสิ่งที่ครูส้มให้กลับมาเลยค่ะ เพราะว่าความรู้แล้วก็ประสบการณ์ของครูส้มนะคะ สามารถให้เราเอากลับมาปฏิบัติ แล้วก็สามารถวนลูปได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ ตลอดการทำอสังหาของเราเลย คือทำได้อย่างต่อเนื่องสามารถสร้างมูลค่าได้เยอะมากจริง ๆ จนสามารถทำให้เราเกษียณได้ ถ้าเราทำตามเป้าหมายนะคะ ถ้าเราไม่หยุดทำค่ะ มีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆที่ลังเลนะคะ ก็อยากจะบอกว่าตอนแรกๆที่ลงสมัครค่ะ คือก็เรียนฟรีอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วคิดว่าเรียนฟรีก็คงพอแล้วมั้ง แต่จริงๆแล้วการเรียนฟรีเนี่ยมันก็ได้แค่ส่วนหนึ่งอะค่ะ มันไม่ได้แบบเยอะขนาดที่จะทำให้เราแบบประสบความสำเร็จได้จริง ๆ เพราะว่ามันมีบางอย่างที่เฮ้ยเรายังไม่รู้ เพราะว่าความผิดพลาดของอสังหาค่ะ คือถ้าเราผิดพลาดแค่นิดเดียวอะเท่ากับว่าเราต้องสูญเสียเงินหลักแสนหลักล้านเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่เหมือนกับเฮ้ยเราซื้อของมาผิดพลาด10 บาท 20 บาทแล้วเสียได้ แต่อันนี้คือผิดพลาดครั้งหนึ่งอาจจะทำให้คุณอยากจะเลิกทำอสังหาไปตลอดชีวิตเลยก็ได้นะคะ ก็เลยยอมลงทุนคือเก็บเงินแล้วก็มันลงมาเรียนคอร์สค่ะ แต่พอเรียนแล้วรู้สึกแบบคุ้มมาก ไม่ต้องลังเลเลยนะคะ ที่จะลงเรียน เราควรจะหาความรู้ เราต้องมีความรู้ได้อย่างดีก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะลงมือทำถ้าเราลงมือทำแบบไม่มีความรู้ความผิดพลาดก็อาจจะเกิดขึ้น และความผิดพลาดของการทำอสังหา มันไม่ใช่ความผิดพลาดเล็กๆอะค่ะ มันคือความผิดพลาดที่แบบใหญ่มาก ความผิดพลาดอาจจะทำให้คุณแบบสูญสิ้นไปแบบเงินเก็บทั้งหมด หรือว่าเงินลงทุนทั้งหมดของคุณอาจจะหมดไปได้เลยนะคะ เพราะว่ามันมีหลาย ๆ อย่างเลยที่เราต้องเรียนรู้ แล้วก็ที่เราไม่สามารถแบบรู้ได้จากข้างนอกอะค่ะ บอกไว้เลยว่าลงทุนกับความรู้อันนี้คือแบบไม่เสียดายเลยตั้งแต่เรียนมา ถ้าเทียบกับปริญญานี่เทียบกับปริญญาทางด้านอสังหาเลยนะคะ แต่ว่าวิวเป็นคนค่อนข้างที่จะแบบว่าตื้อนิดนึงต้องเรียนซ้ำเยอะๆค่ะ ต้องหมั่นทบทวนแล้วก็ลงมือทำอย่างเต็มที่ค่ะ ต่อไปก็คือจะต้องแบ่งเวลาแบบมาทำอย่างเต็มที่แล้วเพื่อแบบให้ถึงเป้าหมายที่เราวางไว้นะคะ